เหรอ
ไปเป็นโควิดมา
อ่า
แล้วก็ร่างกายก็ยังไม่นั่นดีครับ
แต่วันนี้ก็ถือว่าร่างกายนี่ถือว่าโอเคนะ
ก็โอเคครับแปดสิบเก้าสิบ
ลูกเร่ง ลูกบิด ลูก ลูกบิดอะไรมีหมดเลย เวทเวทวันนี้เป็นไงมึงเวทวันนี้
เวทก็น่าจะลดสักร้อยยี่สิบได้
มันใหญ่ไปใช่ไหม
ครับ
เรามั่นใจยกไหนอะ
ยกสี่ครับ
ยกสี่เราคิดว่าได้ เราได้ลูก
ยกสามก็ได้ครับ
เราได้ลูกไหนมั่งยกสี่เนี่ย
ก็ลูกเก่า
อืม
แล้วก็ แข้งครับ แต่มันไปแตกยกสามที่กลางวัน
มันก็เลยไหลปั๊บปั๊บปั๊บแล้วลงมานี่
ใช่ครับ
แต่บอกยกห้าก็เราก็ยังมั่นใจอยู่
มั่นใจครับ ก็น่าได้ลูกชัดเจนครับ
เออ อ่าลูก
ได้ลูกชัดเจนลูก
ลูกแข็งแรงลูก
แข็งแรงลูกแกล้งลูกเหลี่ยม
ลูกเหลี่ยมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เรามีหนีด้วย
แล้วนี่มันชนะกี่ไฟต์แล้ว
ก็หลังจากไปเวียดินมาแล้วก็มาชนะวันนี้
ไฟต์นี้ใช่ไหมว่าพิกัดนี่ต้องลดอีกนิดหนึ่งนะ
ร้อยร้อยยี่สิบได้ครับ
อ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้ชนะแล้ว
ก็ขอบคุณอาจารย์เออาจารย์นอตแล้วก็อาจารย์อาบะทุกคนรับในค่ายแม่ครัวมีจนหมดครับ
หัวหน้าใหญ่ไปไหนวันนี้
ไปเชียงรายครับ
อ๋อนึกว่าไปติดโควิดอยู่ ไปเชียงรายนะ
ไปเชียงรายมาหมดไปก่อนครับ
อ่าโอเคไทเนอร์ว่าไงครับไทเนอร์วันนี้เด็กคนนี้
ก็ศักดิ์เล็กเป็นเด็กที่ตั้งใจซ้อมครับ มีวินัยไปสะดุดเป็นโควิด
อ่าไม่นั้นต่อเนื่องแล้ว
ครับ ครับเขาด้วยคนที่เขาเป็นเด็กดีมีวินัยเขาขยันปั้มปั้มตัวใหญ่ๆครับ ผมปั้มไผ่แดง
เออ
ปั้มผิวผ่องตัวใหญ่ๆก็เลยแรงปะทะก็เลยโอเคครับผม
ถือว่าได้ผลแล้วไหมความตัวใหญ่ วันนี้คู่ชกก็ตัวใหญ่
ใช่ครับผมมันได้คือเด็กเชื่อฟังนะครับ ผมมันก็ทำอะไรก็ทำง่ายครับผมฝากติดตามด้วยครับผมศักดิ์เล็กเต็มที่ครับผม
เอาละ ชื่อนี้กลับมาแล้วอีกรอบหนึงนะแหมชื่อนี้เมื่อก่อนนี่เกรียงเกรียงไกรได้ดูโอเคเอายินดีด้วยน้องชายยินดีนะครับยินดีด้วยทีมงานทีมงานได้ยินดีกับทีมงานด้วยครับผม
ครับผม น้องพี่ขออีกนิดนึงน้องตอนที่คู่ชกเราเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาเสียงเชียร์ดังมากเลยตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ตกใจครับมาตกใจนิดนึงก็มีแผลแตกครับ
อืม
เป็นกังวลว่ามันเลือดจะเข้าตาหรือเปล่า
อืมเออใช่ตอนตอนที่เราแตกเนี่ยตอนนั้นเราได้เปรียบอยู่เรา
มัน เลือดเข้าตา มันมัวมัว
ตอนนั้นเราในใจเราคิดไงว่ากรรมการจะเบรกเกมไหมหรือว่ายังไง เรา
ไม่ครับ ก็คิดว่าแบบเดินยกสี่เรายังมีครับทำได้ยกสี่
เราก็มั่นใจว่าเลือดไหลก็ไหลไป แต่ว่าเราก็มั่นใจในร่างกายเรา
ใช่ครับ ยิ่งไหลยิ่งชอบครับ
ยิ่งไหลเหมือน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 ฉลามเลยนะ
ก็แบบ ใช่ครับ
เลือดยิ่งออกยิ่งเดิน
ใช่ครับ
ตรงวันนี้ต้องชื่นชมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงจริง
ครับ
ตัวเล็กกว่าแต่ว่าเดินจับนายตีตัวใหญ่ แล้วก็ทำได้ดีแล้วก็สำเร็จด้วย
ครับ
มีอาชีพไหมครับวันนี้
ก็มีหมื่นหนึ่งครับ
อืม
หน้าหมื่นหนึ่งตอนเนี้ย
พอใจผลงานไหมวันนี้น้อง
ก็แบบมีเปลวมีอะไรก็ติดโควิดนะครับเพิ่งหายจากโควิดมาได้ไฟแรกครับ
อืม ไฟต์แรกเลย
ครับ
กลับมาหายใจหลังจากที่ป่วยไปเป็นไงบ้าง ร่างกาย
ก็มันหายใจไม่ปกติ มันเป็นโควิดมันก็หายใจไม่ปกติครับแต่ได้ซ้อมได้ปล้ำอะไรมันก็แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับน้อง ครับวันนี้ทำสำเร็จสั้นๆเลยก่อนที่จะไปเย็บแผล
ก็ฝากติดตามด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมครับ โอเคครับ เออโอ้โหต้องบอกว่าสนุกครับสนุกจริงครับ ชกกันสนุกดูเดือดมากครับ โอ้โหมี มันจริง ๆ ครับ เกมการชกของผู้เอกนำรายการที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ครับ
โอ้ยเสียดายเลย
โอเคเอา
ไงไอ้หนมโอ้โหสุดๆเลยนะ เราคิดว่าเราน่าจะมันกรรมการน่าจะให้ผ่านนะคิดว่าวันนี้
มีจริง
นะ
ครบครบครบห้ายกนี่เรามั่นใจไหมอ๋อนี่ศักดิ์เล็ก
นี่ครับเล็กก็ถือว่าทำมาแบบ ก็ถือว่าทำมาได้ดีตลอดนะ แล้วยกห้านะมันมันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ให้มันสุดไปเลยอะไหนๆก็ไหนๆก็ตกเป็นรองทุกๆยกแล้วยกห้าทำไมไม่เดินให้สุดเลยแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งหรือว่ายังไงหรือพี่เลี้ยงบอกพอแล้ว หรือว่าตัดสินใจเอง
ตัดสินใจ
ทีมงานบอกว่าอะไรครับตอนยกห้าที่ออกมาเต้น
บอกให้เดินครับให้เดิน
แล้วแล้วเราเราตัดสินยังไง
เดิน
เราถึงออกมาเต้น หรือว่าเราก็มั่นใจว่าสี่ยกก็ทำได้
ยก
ยกห้าก็ได้ลูก
อ่า
ลูกตรงมุมแดง
ยกสี่นี่ก็ถือว่าทำมาพอสมควรนะนะ กรรมการไม่ได้มองแบบนั้นนะมันก็เลยกรรมการก็เลยยกให้เป็นฝ่ายแพ้ไป วันนี้ร้อยเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
มันมันใหญ่ไปหรือพอดี
พอดีครับ
ได้นะได้นะ เออเอามีอะไรคุยกับแฟนมวยไหม
ก็ขอโทษนะครับ ขอโทษทุกคนครับ ขอโทษพี่เอ ขอโทษเอ่ออาจารย์ปู่ ขอโทษพี่บอลครับ
อ่าเดี๋ยวว่า
มีมีอาชีพไหมเมื่อกี้เนี่ยบุญล็อก
มีอยู่แล้วมีหลายรายกับท่านอยู่เออ
นี่ครับสามสามแสนสี่
สามแสนสี่แสน
เสียได้
เสียดายนะกิ๊กเดียวเองนี่
อีกเดียวถ้าเดินให้สุดอีก
ถ้า ใช่ถ้ายกสุดยกสุดท้ายนี่ออกมาเดินนี่ ได้ลุ้นเลยนะ
อ่ะไม่เป็นไรว่ากันใหม่น้องชายสู้ๆนะ โอเคครับอ้าวไป
ครับน้องอีกนิดหนึ่งเราเราเราคิดยังไง ยกห้าที่เราตัดสินใจออกมาเดินออกมาเต้นนะครับ
ก็ ก็ก็คิดว่าเตะได้
อืมเราก็มัน
เตะเข้าอยู่
เราก็มั่นใจว่าน่าจะน่าจะผ่านนะ แล้วยกสุดท้ายที่เรามาได้แข้งซ้ายดอกนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เตะเขาเอียงเอียงเข้ามุมตรงนั้น
ใช่ครับ
แต่ว่ากรรมการไม่ให้ผ่าน เกี่ยวกับเห็นคอมเมนต์เข้ามาว่าเราถอยเยอะเป็นผลไหม
ครับ ก็น่าจะส่วนหนึ่งครับ
อืม
อีกถอยไปนิดหนึ่งครับ
แต่ก็มองว่าไม่น่าถึงกับแพ้
ก็
แล้วก็ยอมรับ
แล้วแต่กรรมการครับครับผมก็ยอมรับครับ
อ๋อ อยากแก้มือไหมอยากแก้มือไหม
ก็แก้ครับ ไฟต์นี้ก็ตั้งใจซ้อมครับ ไฟต์หน้าก็จะตั้งใจซ้อมกว่าเดิม
โหวันนี้ทำให้สำเร็จคนคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะเลยน้อง
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเราไฟต์ต่อไปหน่อย
ก็ขอโทษครับไฟต์นี้ครับ ก็เต็มที่ครับ ไฟต์หน้าจะ จะทำให้ดีกว่าเดิมครับจะทำให้ดี
ไฟต์หน้าจะตัดจะไม่ลังเลจะเดินก็คือเดินจะถอยก็คือถอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผิดพลาดด้วยตัวเองครับ ไม่โทษใครครับ
โอเคครับน้องสุดยอดครับลูกผู้ชายมากครับ เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม